เดี๋ยว หมูหันสูตรดงน้อยนะครับ ถอดออกไม้ออกกัน
หมุนก่อนจึงถอดซะ เรื่องเด้อ เออ
อุ้ย พุ่นน่ะ อุ้ย
เราต้องเริ่มจากไหนนะครับ จมูกมัน
เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน ปาดหูนี่
เอาดึง เอาดึง
<laughs> กินข้านี่โลดเท่าหัน อ๋อ พุ่นน่ะ
เอาละครับ ฟังเสียงนะ ฟังเสียงนะ
นี่ อ๋อ อ๋อ ปลา ปลา
กรอบๆ อ๋อ ในเฟซบุ๊กเลย
อ๋อ
เฮ้ย บาดมือกูเพื่อน
เออ
เลือกเองดิ
ปาดคอพอมือกู อย่าให้มันปาดคอเดี๋ยวกูจะเล่นไฮโลมันเป็นยัง
คอหมูบ่
เฮ้ย บ่ดึงไม้ออกวันหนึ่งไม้
เอามันเดี๋ยวอยู่บ่ไม้
ยัง
ดึงมาเพื่อน
โอ้ นี่ยาพิษด้วยนี่
ดึง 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 ดึง
ไหน
เอาเลยครับ
ยังไง
ยังไงครับ
เอา ทุกคนเริ่มครับ
ปาดกินหมูหัน
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย เอา พากันลอกหนังกินรถ
เอาสู้เราได้ไหมเพื่อน ฮะ
เอาดึงไม้ออก เท่านั้นล่ะ กินเลย กินเลย กินเลยทุกคนกินเลย แจ่วเราไปไหนล่ะ
ให้มันเป็นที่เป็นทางหน่อยสิ
โอ้ พุ่นน่ะ
อันนี้น้ำจิ้มใช่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ
แต่ว่าไม้บาดมือกูอีกแล้วเดี๋ยวนี้ หันเพิ่งพุ่นน่ะ เพื่อนกูขออันนั้นอีกหน่อย
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
เอาเลือดซั่วๆ ออกก็ได้
โอ้ย กูขอพลาสเตอร์หน่อย
มาเด้อพี่น้องดู
มาเด้อพี่น้อง หมูหัน
ต้องหนาๆ แบบนี้หนัง
ป้าไปกินได้ยัง
ปะ ไปเรื่องอื่นปะ เดี๋ยวปะ
โอ้ย มันผู้ใดลิ้นเหล้าเลยนี่
เอาจัดการเลยทุกคน ลอกกินโลด เมาเบิดเลยล่ะ ผู้ใดก็เมาเบิดเลยล่ะ
ปาดดิ
เอา เต็มที่ เต็มที่
บ่ปาดเป็นชิ้นขาก่อน ทุเออ เอาขามา เอาเขียงมาหน่อย
เอาลูกพี่ เอา
สุวัศิลา
สุดยอดเลยนะครับ นี่คือหมูหันสูตรของเราเอง กูขอพลาสเตอร์หน่อยนะเพื่อน
กินแล้วก็ไคแน่เว้ย
พี่ อันนั้นที่ไหนเนี่ย นี่บอก